สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ทวีปแอฟริกานะครับผม ประเทศเซาท์ซูดานนะทุกคนนะ ดูบรรยากาศสิทุกคน ตอนนี้บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยป่าหญ้า โอ้ว้าวพระเจ้าผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยนะทุกคน ดูสภาพอากาศสิทุกคน เหมือนจะไม่มีก้อนเมฆแม้แต่นิดเดียวเลยนะทุกคนนะ โอ้ว้าวพระเจ้า โอ้ว้าวพระเจ้า ผมคิดว่าผมเจอร่องรอยของสัตว์ชนิดหนึ่งนะทุกคนนะเห็นไหมโอ้ว้าว ผมไม่เคยเห็นร่องรอยของสัตว์ที่แปลกขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคนนะ นี่ทุกคนลองดูนี่สิ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะทุกคนนะนี่เห็นไหมโอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่สิทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะตรงไปทางนี้นะทุกคนนะนี่เห็นไหมร่องรอยของมันน่าจะตรงไปทางนี้นะทุกคนนะ โอ้ว้าวพระเจ้าผมไม่เคยเห็นสัตว์สายพันธุ์นี้มาก่อนเลยทุกคนดูสิ ดูเหมือนลำตัวของมันจะยาวนะทุกคนนะเห็นไหมมันกำลังเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้ว้าวพระเจ้าผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย โอ้ว้าว ผมคิดว่าผมเจอร่องรอยของสัตว์อีกชนิดหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ นี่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 ตรงนี้นะทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะมีรอย เออเหมือนรอย น่าจะเป็นรอยเสือนะทุกคนนะ น่าจะเป็นเสือชนิดหนึ่งนะทุกคนเห็นไหมหนึ่งสองสามแล้วก็มีอุ้งเท้าด้วยนะทุกคนนะ น่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่น่าจะเป็นเสือที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะทุกคนนะเห็นไหมโอ้ว้าวโอ้พระเจ้าดูนี่สิทุกคน ผมเจอสัตว์สายพันธุ์หนึ่งซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนนะทุกคนนะ นี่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 ทุกคนเห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมจะลองเอามือไปนิ้วมือไปกี้มันดูนะทุกคนนะ เอ้า มันโดดไปแล้วทุกคน โอ้ว้าว และนี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆของเซาท์ซูดานนะทุกคนนะ แล้วพบกันใหม่ที่เซาท์ซูดาน